สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องฮาร์ทบีทลำเพลินนะครับ
สวัสดีนะครับ
มื้อนี้มีนางเอกใหม่พี่น้องนางเอกใหม่มาแต่งหน้าอยู่บ้านนะครับมื้อนี้
สวัสดีน้องเปาสวัสดีครับ
สิพาไปชมว่าเป็นผู้ใดนะครับ
เป็นเวทีเหรอเนาะ
สองเวที
ผมถึงเวทีดิ
สอเบิดละเว้ยบัดนี้
เออ เนี่ยเรียกเรียก
จะได้เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตจะได้เดินทางไปอยู่ที่เหนือมันมา
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ แม่ของสายใยเราเป็นคนหน้าแก่ครับ แม่ฮักครับผม
แม่ค่ะอีแม่ละนั่งอยู่ข้างๆเพิ่นมาให้กำลังใจ
แม่แล้วอยู่ข้างๆนี่ล่ะ
แม่ลา
คุณแม่กุหลาบจ้า
ก็คือ ก็คือบอกว่าแม่อันอาผมเนี่ยค่ะ
คุณแม่กุหลาบน้ำคม
บ่เด็กเออบ่ต้องห่วงนะ
ป้าคือจะอ่านทันพี่น้องวันนี้
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากที่น้องมาสวัสดีจ้านางเอกใหม่สวัสดีครับ FC กทมมาอีหลีครับกอดน้องแน่นๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทั้งสองสวัสดีครับอายรู้สึกตื่นเต้นว่าเปามาแมวล่าเหรอครับวันนี้ใช่ไฟบังคับครับไปถึงน้ำเป็นมูเอื่อยครับผม
โอ้ย อย่าว่าแต่อายตื่นเต้นหนูก็ตื่นเต้นตอนนี้
เนี่ย น้องตื่นเต้นคือว่าอ้ายคือน้อง
คือแบบขึ้นไปเป็นมูเอื่อยนะครับ
แบบว่า
เออ
ใช่
โดนๆเทื่อแม่คือจั่งเราสิได้ไปขึ้นอันคอนเสิร์ตนี่ล่ะโดนๆเทื่อ
โดนเทือนะจ้า พี่น้องเขากับสนับสนุนกันไปแล้วพี่น้องเด้อนะฮะ ดีใจที่สายใยมาคู่อยู่กับสาวน้อย นะครับผมติดตามจากเสียงอีสานอยู่แล้วเพิ่นว่า มาขาแมวอสมอค่ะก่อนน้องแน่นๆเพิ่นว่ามื้อแลงมีเซอร์ไพรส์มื้อเจ้าต้องติดตามเมื่อกี้อยู่ช่อง YouTube ใหญ่ข่อยเว้าบ่เต็มที่มื้อนี้ข่อยสิเว้าให้ฟัง ข่อยกดดันจากช่อง YouTube แม่นเว้าบ่ถนัดเนาะมันอยู่ช่อง
คันปากบ่
YouTube เพิ่นเนาะมันเป็นช่องเจ้าของเนาะช่องเจ้าของจะคุยอะไรก็ได้ถูกไหมล่ะจริงๆนะฮะ
จำเข้าไป
ติดตามนางเอกตั้งแต่อยู่เสียงอีสานเพิ่นว่าครับผ
ขอบคุณค่ะ
ม
อย่าไปจับตาเจ้าของ
นะฮะตามจากเสียงอีสานนะพี่น้องเด้อผู้ใดติดตามข่อยจากเลี้ยงอีหลานแน่ จากว่าเลี้ยงอีหลาน ติดจิ๋วเลี้ยงก็ติดจิ๋ว
เรื่องด้าน
เลี้ยงอีหลานเนาะ เลี้ยงอีหลานพญายง
เออ
ถ้าเข้าเจ้า ถ้าเข้าเจ้าเปิดวงแล้วก็แสดงว่ารายการก็เปิดวงได้คือกันเนาะ
อะไรนะ
แม่นบ่คะ
ฮะ ไม่กลาง
แบบว่าถ้าเพิ่นเปิดวงได้ก็แสดงว่ารายการก็เปิดได้แม่นบ่
เปิดได้
เปิดล็อกใช่ไหม
ใช่มันก็ต้องโอ้รายการนั้นเป็นศัตรูน้อยๆดิแต่ว่าหมอลำเฮานี่คือแบบคนเบิ่งระดับหลักพันผม
แม่นบ่
แม่น ติดตามน้องเปาสวัสดีครับแม่อสมอตายแน่มือแรงรักรักอังเปานะครับเร็วๆนี้พี่น้องฝากติดตามช่อง YouTube พี่สายใยน้ำนะครับเด้อ ก็อาจจะเป็นชื่อสายใย สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ต่อมาบอลเลยกดดันแมนมูเจ้าเห็นข่อยนั่งกึ่งบ่หั่น เออออกจากมาปุ๊บข่อยก็นี่แหละคือโตของข่อยพี่น้องจะรู้ FC ข่อยจะรู้จักนะฮะ FC ของเราจะรู้นะฮะ ยินดีต้อนรับจ้าสวัสดีครับแต่งหน้าที่บ้านน้องเอฟนะฮะ
บ้านดาว
ช่องของสายใยยังไม่ได้มีYouTube นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะ
แม่น
เจ้านายเปิดตั้งมือสองมือนะพี่น้อง ฝากติดตามนะครับเด้อ เอาตีตุ๊กแกไปใส่ว่าเอฟอันที่ แล้วติดผมใช่ไหม
อันนั้นอีหมูก่อนจ้ะ
หมูนะติดผมไม่ทีนะ อยู่ไหน
อ๋อย่ามาไป
แต่งหน้าไหมนิซี่
มันส่งทำไม
ไม่ทบทวนความทรงจำไง
นะฮะอันนี้เป็นแต่งหน้าออก
น้องนิซี่จ๋า
ไม่
น้องเปาแมวล่ากลุ่มปิดกลุ่มเปิดจ้าเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ไม่ได้ขึ้นเวทีกับพี่ไง
ไม่
เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ
แต่งหน้าไปนั่งให้กำลังใจอย่าไปซื้อ
โอ้ยทำไมไม่เป็นบ้าแล้ว
สายใยยังไม่มีช่องใช่ครับเป็นกำลังใจให้สายใยนะครับสายใยเพชรบ้านแพงครับผม
ป้าแก้มคือข่อยคือแดง
ยินดีต้อนรับนะครับเปิดเด้อจ้ารอติดตามนะครับรอได้พี่น้องเด้อ
ไม่ได้แต่งหน้านานทำไมมัน
แกงเป็นดาบวิ่ง
น้องฟิชเชอริงแม่อสมมาแรงติดต่อติดตามเลยก่อนน้องเนี่ยกับอสมเด้ออสมสาว
ฟิสเตอร์ลิงกับแม่อสม
กับแม่อส
มันจะเป็นดาบที่แน่น
เดี๋ยวมือแรงเสียเดี๋ยวมือแรงเสีย YouTube เด้อพี่น้องสายใยปะทะกับอสมสาวเพลงกอดน้องแน่นๆใช่รอติดตามเลยรับรองว่าขนลุกแท้เพราะว่ายังหนาวมันเป็นความ
รอติดตามครับ
สะพรึงยังหนาว แรงขนลุกเลยพี่น้อง
เปล่าอายเดเมียกะญ้อนเพลงกอดน้องแน่นแน่น
เบาจตุพงษ์จะว่าไป
<laughs>
รอเพิ่นว่าเสียงดีครับ ผู้ใดได้อันได้ฟังเล่าหล่องเกินในไอ้ไลฟ์ไอ้ในช่องเมื่อกี้แล้วนะฮะ
แมวบูแมวปวงรอ
แต่งปกติ
อันแก้มพี่ก็สิแต่คือแต่งตัวที่แบบง่ายที่สุดอะ
แล้ว
ก็แต่งสวยๆนั่นแหละ
แบบว่า จักอีหยังล่ะเป็นนี่ไทยกับถ้าเป็นสีทับแก้ม
อันนี้แป้งเบอร์อะไรเมื่อกี้
เพิ่นบอกว่าเงาเสียงแม่อสมมาแล้วเพิ่นว่า
สรุปว่าอสมเป็นเจ้าของผลงานเพลงอันนี้คือเงาเสียงมันบอ เลิศ ชอบน้องมากๆค่ะคุณภาพเพชรเม็ดงามนะครับอังเปาไปแมวล่าจ้ามาไล่ตรงมาแล้วขับไปแมวล่านี่
ก็สิบ่แพ้ กำลังค่ะ กำลังเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันนะคะ
โทรบอกมากันเด้อ
มาไล่ตรงมาแล้วดิขับไป
เดี๋ยวขอเวลา
ไป
แมวล่า
แต่ง
สาร
นะ
หน้าเดี๋ยวขอเวลาใส่ใยแต่งหน้า
คาม อ๋อยาย
นะครับ
แป๊บ
แม่อยู่สารคาม
สวัสดี938คนอุ้ยปังมากเลย ตัวเตียงเปาไลท์มีคนดูนะเนี่ย ต้องเบิ่งเจใสเนี่ย
ดีก่อน
แม่
กำลังใจให้ติดตามนำแหน่เด้อครับ
จ้า ข่อยคือแต่งหน้าแล้ว
น้องเอฟแต่งตัวไปแมวล่าด่วนจ้าครับ
อังเปาล่าน้อยล่าน้อยเดี๋ยวก็มานะครับล่าน้อยมาครับ ล่าน้อยมาอยู่ครับวันที่1ที่2เลยพี่น้องเด้อ
ยินดีต้อนรับ พี่สายใยครับ
ยินดีต้อนรับพี่สายใยครับให้กำลังใจค่ะน้องเปาและน้องสายใยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีถึงที่พิษเลย
อย่าจิ้มผิดเด้อเป่าเอ้ย
แล้วพิมพ์สิ
โซนมันเลยจริง
เพราะแม่นสิจิ้มหน่วยตาเจ้าของทีเด้
ข่อยอันลึงแล้ว
ลืมแล้วแม่นบ่
ข่อยแต่งได้ก็ได้ดอกสายใยยังสวยไม่เปลี่ยนเลยสมัยอยู่บ้านบ้านใหญ่เลยว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับผม มื้อนี้ประเดิมศิลปินใหม่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ปกติข่อยบ่กล้าไล่เด้ท่านบ่ขออนุญาต หัวหน้าเพิ่นนะครับ เมื่อมาอยู่นำกันน่ะสิไล่ได้ตลอดเพราะว่าเฮาบางทีเฮาก็ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับจ้าใส่สูทหยังน้อ พี่สายใย
ใส่ชุดอะไรต้องติดตามนะครับ
ต้องติดตามในรายการแมวล่านะครับ
รักอังเปาครับติดตามสายใยมานานแล้วตั้งแต่อยู่ช่อง7นะฮะ
จ้าขอบคุณค่ะ
พี่สายใยครับ น้องช่อง7เพิ่นกับปังอยู่เด้ชาชาชาทารัก เอฟเคยเบิ่งบ่ แม่เคยเบิ่งว่าชาชาทารัก ช่อง 7ชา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 ท่ารักเดี๋ยวเจ้ากับลองแล้วเป็นเพลงประกอบละคร
ไม่
รักอังเปาครับ
เนาะ วันนี้ขอสายใยแบบ
ท่าป่าแดงๆเพิ่นว่า
บล็อกตาฉ่ำๆเลยนะ
ไปท่าป่าแดงๆเพิ่นว่า
เข้มเลยเหรอ
บอกเอาอ่อนๆนั่นแหละ เอาแบบว่าสไตล์งานกลางคืน พิมพ์มาพี่น้องค่ะอ่าน ผมเถ่ายังครับผมเพิ่ง23แต่รู้จักเพลงตัวไอ้ตัวเพลงอหย่างว่าจังใด
ตัวแฟนมาจังใดบ่
ตัวแฟนมาจังได
ตัวแฟนมาจังใดสนอกบ้านเถ่าดอกก็ข่อยแบบเคยฟัง เอิ้นน้องว่าแฟนเก่า
เฮงๆปังๆรวยๆได้ตีหลายๆเด้อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้าสิถาเด้อมื้อแลงนี่เด้อ
อยากเปิดให้ฟังอยู่พี่น้องแต่นั้นเพลงลิขสิทธิ์ครับ
ขาดสาวจันสีและอังเปาเพิ่นว่า
เราจันสีอมยิ้มบ่
<laughs>
เราจะสีอมยิ้มเพิ่นกับอยู่บ้านใหญ่อยู่ครับ แมวล่าเบิงฟรีแมนครับเบิงฟรีครับ
กลุ่มเปิดครับกลุ่มเปิด
อยู่กลุ่มสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ปุ๊กลุกหงายหลังละจ้าแท้ๆมื้อนี้เจอของแท้อุ้ยสวัสดี 1,065 คนนะครับโอ้ยมีกระดิ่งกดให้พี่น้องมีกระดิ่ง
เอาถ้วยมาเคาะ
เอาถ้วยมาเคาะแล้วคาราข้างมาตีเร็ว
ชอบจ้า
สายใยสวยนะครับน้องเปาโอเคฮะ
ขอบคุณค่ะ
ชุดเดิมตอนเป็นสาวท้องไข่ยังอยู่บ่ ป้าสาวท้องไข่พี่น้องห้อยปูห้อยปลาดำเป็นบ่
อ้อยปูนแดง
ห้อยปูนแดง
จ้ะ
สาวท้องไข่แม่พี่น้อง เล่นกับยายแกะเป็นบ่
เล่นกับไหมพรมค่ะ
พี่อังเปาพี่สายใยซื้อบัตรรอแล้วนะคะวันที่1วันที่2ตุลาคมเยี่ยม พุกลุกเจอเจ้าของเพลงมามอยมอยสวัสดีครับจากฟินแลนด์นะครับ
ขอบคุณค่ะ ป้าเพิ่นอยู่ไกลแท้
มีเบิร์ดที่อเมริกาฟินแลนด์
ป้า
ทวีปยุโรปทวีปเอเชียมีเบิร์ดนางเอกประจำใจตลอดการมากหลายเพลงกอดน้องแน่นๆผมฟังเพลงนี้ตอนเป็นเอาง่ายๆพี่น้องเม่นมาว่าพี่น้องรู้จักสายใยอุดมพรจากที่ไหนเพลงอะไรพิมพ์มานะฮะ
สวีเดน ผมฟังเพลงนี้ตอนไปทำงานอยู่ไต้หวันเพิ่นว่า
นะครับ พี่น้องรู้จักสายใยคนนี้จากตรงไหนนะครับจากเพลงอะไรพิมพ์มานะฮะ เดี๋ยวเราจะมีอะไรแจกนะครับเดี๋ยวคิดก่อนนะครับวันหลังจะมาแจก
สู้ๆเด้อสายใย
วันนี้ยังไม่มีอะไรแจกนะคุณผู้ชม อ้ายคำพ้อยสิมาน้ำหาท้องไข่บ้านอเพิ่นว่า
บ่แน่
มาไล่รอแล้วเด้อสายใยว้าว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 
อุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะผู้ใดน้อผู้ใดน้อผู้ใดน้อ
ขอบคุณล่วงหน้าแท่นเอื่อยเด้อ ขอบคุณแล้วรองว่าบ้านหลังนี้เราต้อนรับอบอุ่นแน่นอนนะฮะ
มีแต่กอดน้องแน่นๆแซวเลย
เอาหนูคือขนคิงลูกแท้
ก่อนนอกนอนเซซ่าอุ๊ยคนดู 1,000 นะคะคุณผู้ชม 1,000 1,000 จน 1,200 แล้วนะ
เป่าแต่งเด้อเป่าแต่งเด้อ
ก็เป็นอย่างเวลาเหลืออยู่
นั่นน่ะ
แมนจ้ะแล้วเดี๋ยวครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
จ้า
ครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียว
ปฏิโท ยังบ่สิเคลียร์แล้ว
เอาไม่เป็นไรเราก็เขี่ยไปเรื่อยๆเราอย่าไป
ก็สิเครียดแล้วนะ
บรรยากาศดี
ไม่ต้องไปซี
ผมเอื้อยตัวยังบ่ทันได้เฮ็ด
เพราะว่ามันไม่ใช่รายการทีวีเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้
เกือบแตะแพ้สนยองม่วนหลายเพิ่นว่า
บ่ ผมเอื้อยผมเอื้อยตัวมันยังบ่ทันเฮ็ด
เกือบแตะแพ้ส่วนย่องว้ายคนละเจ้าตัวจ้าอันนั้นไหมพรมไหมจ้า อันนั้นไหมพรมตัวจ้าจินนี่ไหมจ้าอันนั้นไหมจ้า จากเสียงอีสานครับจากบ้าน ใหญ่แม่ท้องไอ้นางท้องไข่ก่อนนอนแนนๆสายใยเพลงจากก่อนนอนแนนๆเปิดช่องมือหลังเด้อพี่น้องเดี๋ยวติดตามนะครับ
เออ
เสียงอีสานล้ำคู่ไอ้ปอยฝ่ายนะครับดีใจที่ไม่อยู่สาวหน่อยนะครับกอดน้องแนนๆเสียงอีสานจ้ากอดน้องแนนๆ โอ้ยพี่น้องใครอ่านว่าท่านขออภัยขอโทษอีหลี
อีเบียดแอดมิน
นะฮะเดี๋ยวให้แอดมินบีเป็นคนอ่านนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
แอดมินก็อ่านบ่ทันแอดมิ นลิ้นพันกันอยู่
เด้อ บางทีเขากับเฮ็ดตัวบ่ถึงพี่น้องปกติคนเขาคนมาเบิ่งช่องเขาบ่หลายนะพี่น้องหลักสิบ
นางสวย
ตอนนี้
วันนี้ 1,200นะเรางงมากเลยฉันงงจริงๆคุณผู้ชม
มากนะ รู้จักเสียงอีสานกันญ้อนเพลงอันนั้นกอดน้องแน่นๆเพิ่นว่า
เต้ยเกี่ยวขอดอเราแฟนมวนคุณวาแมน มีสายแล้ว ขอดอก็เราแฟนเราเปะอีหลี กับต้นฉบับมาจากสีอีสานเนาะเกี่ยวขอดอก็ได้ นะฮะเมียนมาพี่น้องสายยายอายุเท่าไหร่ยศถามอายุ มันเป็นการบุรี <laughs> แล้วสิบอกได้ว่าอายุเท่าไหร่เยอะบอกคอยว่าบอกมึงเจ้าดอกเจ้าสิเอาไปอายุเอื่อยไปแท่งหวย
จากนกยูงทองว่าซั่น
ไปสิถุงยัง
เนาะ
ไป
เขาบอกให้น้องเอฟแต่งสุดไปขึ้นแมวล่า
เดี๋ยวให้โอ้ยให้เพิ่นบอกผมก่อนผมประกาศขึ้นสุรุ่ยสุร่ายดอกแต่เพิ่นสิว่า
ขึ้นโลดล่ะผู้ใดวางปอผ้ามาบางสี มาลัย FC สาวน้อยมีแน่นอนนะครับ
ขึ้นแท้แล้วครับเพิ่นให้ขึ้น
แนวหวานหวานลองเพลงแนวหวานจากเสียงอีสานเพลงก่อนน้องแน่นๆและอีกหลาย
ว่า 1,300เหรอ
1,300แล้วยายเป่า
เพลง ฮะ วิปังมาก1,300ขอละครังหน่อยค่ะ
1,300แล้ว
ก็กดกระดิ่งเนี่ยมันเบิ่งหลายเรากดละครังไปเลย
เอาของมาเคาะซะ
เอาของมาเคาะเอากับขูมาเคาะ